จังหวัดนครปฐม ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมประเพณีลอยกระทงด้วยการแต่งกายชุดไทย กระทง1ใบต่อ1ครอบครัว หากท่านที่มากับคู่รักเชิญชวนลอยกระทงร่วมกันเพื่อได้ใกล้ชิดและร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม จังหวัดนครปฐมร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงเช่นบริเวณคลองเจดีย์บูชาหน้าวัดพระงามอำเภอเมืองนครปฐม ประเพณีตักบาตรท้องน้ำหน้าวัดสุวรรณารามอำเภอพุทธมณฑล และริมแม่น้ำท่าจีนวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานตลอดจนสถานที่จัดงานใกล้บ้าน วันเพ็ญเดือน 12 หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ชาวไทยและชาวต่างประเทศจะร่วมเทศกาลแห่งความรื่นเริงสนุกสนานเรียกประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นพิธีกรรมเพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคาและพระแม่ธรณีที่ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์และบูชาพระคุณด้วยการลอยกระทง กระทงทำจากต้นกล้วยกระบอกไม้ไผ่ กะลามะพร้าววัสดุที่ย่อยสลายง่ายเช่นขนมปัง ตกแต่งด้วยใบตองดอกไม้ธูปเทียน การลอยกระทงทำให้สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันคนในชุมชนเกิดความรักความสามัคคีร่วมกันทำนุบำรุงศาสนาสร้างงานสร้างรายได้และสืบทอดประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่สืบไป
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง